สวัสดีค่ะ ช่อง KK Cooking วันนี้นำเสนอเมนู กล้วยบวชชีนมสดสูตรคลีน ส่วนผสมแค่ สี่ อย่าง ทำเสร็จภายใน สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยกันก่อน วันนี้ก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแบบห่ามๆนะคะ ประมาณ สาม ลูก ปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลย เสร็จแล้วเรานำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องต้มกล้วยก่อน เพื่อที่กล้วยจะได้ไม่เละเวลาเอาไปต้มกับนมสดค่ะ พอต้มครบ เจ็ด นาทีแล้ว เดี๋ยวเราตักออกมาพักไว้ก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดนมสดกันค่ะ เราจะใช้เป็นนมจืดไขมันต่ำนะคะ ตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแบบอื่นก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายหมด เราก็เอากล้วยที่เราต้มแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเดือดนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที พอครบ หนึ่ง นาทีแล้วก็จะเดือดแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกัน สำหรับสูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมด สอง ที่นะคะ สำหรับนมจืด ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นนมแบบอื่น เป็นนมแอลมอนด์ หรือว่านมถั่วเหลือง เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยงาขาวคั่วเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล้วยบวชชีนมสดสูตรคลีน ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ